นี่สมเด็จนี่
เกตชัยโย
อุ้ยนี่ครูบา
อ่างทอง
ปิดตาใช่ไหมเนี่ย
แสวงหา
นี่เขี้ยวเสือนี่
วิเศษชัยชาญ
อุ้ยนี่เนื้อเงิน
ปราโมก
เนื้อชิน
วัดเกาะ
เนื้อนวะ
วัดนางใน
เนื้อโลหะ
วัดตะเคียน
องค์นี้สนิมแดง
วัดมหานาม
อุ้ยอ่างทองทั้งคอน้าเกิดที่ไหนเนี่ย
ประจวบ
นี่สมเด็จนี่
เกตชัยโย
อุ้ยนี่ครูบา
อ่างทอง
ปิดตาใช่ไหมเนี่ย
แสวงหา
นี่เขี้ยวเสือนี่
วิเศษชัยชาญ
อุ้ยนี่เนื้อเงิน
ปราโมก
เนื้อชิน
วัดเกาะ
เนื้อนวะ
วัดนางใน
เนื้อโลหะ
วัดตะเคียน
องค์นี้สนิมแดง
วัดมหานาม
อุ้ยอ่างทองทั้งคอน้าเกิดที่ไหนเนี่ย
ประจวบ
นี่สมเด็จนี่
เกตชัยโย
อุ้ยนี่ครูบา
อ่างทอง
ปิดตาใช่ไหมเนี่ย
แสวงหา
นี่เขี้ยวเสือนี่
วิเศษชัยชาญ
อุ้ยนี่เนื้อเงิน